TikTok Shop ครีเอเตอร์ คุณสมบัติของนักขายที่ดี สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายตุ๊ก Infinity แปดแปด นะครับ ตรงนี้มีเมนูอะไรนะฝากกดนะครับ และติดตามช่องนายตุ๊กนะครับ ให้ด้วยนะ กดติดตามตรงไหนไม่รู้นะครับ อยู่แถวๆนี้แหละนะครับทำไมถึงพูดถึงเรื่องนี้นะนะครับ คุณสมบัติของนักขายที่ดีนะครับ เพื่อนๆวันนี้เนี่ยหลายๆคนเข้ามาใน TikTok เนี่ยต้องการเข้ามาสร้างรายได้จากการเป็นนายหน้า TikTok หรือว่าเป็น TikTok Shop Seller เป็นเจ้าของร้านค้า สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นมาตลอดหนึ่งปีจากการเล่น TikTok เนี่ย คือเพื่อนๆทุกคนขาดคุณสมบัติการเป็นนักขายที่ดีคำว่าคุณสมบัติการเป็นนักขายที่ดีคืออะไรครับ มีข้อเดียวสำหรับตัวผมครับ วินัย ทุกคนขาดวินัย วินัยเรื่องอะไรบ้างครับ วินัยเรื่องของการเรียนรู้ วินัยเรื่องของการลงมือทำ วินัยเรื่องของความต่อเนื่องนะครับ หลายๆคนไม่เรียนรู้นะครับ พอเข้ามาแล้วก็หลงนะครับ เป็นเอ่อเหยื่อของผู้จัดไปเล่นกิจกรรมไปโยนเหรียญไปนั่งเฝ้าห้องไลฟ์สดนะครับ ไม่ยอมที่จะเรียนรู้นะครับ ไม่ยอมที่จะเรียนรู้บ่นอย่างเดียวทำไม่เป็นอายุเยอะนะครับ อายุมากนะครับ อายุน้อยไม่มีความรู้บ่นอยู่อย่างเดียว ทั้งๆที่ใน TikTok เนี่ยนะครับ มีองค์ความรู้ที่มีเพื่อนๆเนี่ยทำคลิปสอนเยอะแยะมากมาย มีโค้ชมีครูมีกูรูนะครับ ที่ให้ความรู้มีทั้งฟรีและเสีย และและต้องใช้รายใช้เงินในการลงทุน แต่ทุกคนก็ยังบอกว่าตัวเองเนี่ยนะครับไม่เก่งไม่รู้ นี่แหละครับ คือข้อแรกเลย เพื่อนๆไม่มีไม่มีวินัยในการเรียนรู้ พอไม่มีวินัยในการเรียนรู้ วินัยในการลงมือทำมันเลยหายไปครับ วินัยในการลงมือทำมันเลยหายไปเพราะอะไร เพราะทำไม่เป็น และนะครับ พอคุณทำไม่เป็น คุณจะขาดความต่อเนื่องนะครับ ขาดความต่อเนื่อง วันนี้ขายของออนไลน์เนี่ยไม่ใช่เข้ามาในโลกของ TikTok โพสต์ขายวันละชิ้นสองชิ้นนะครับ แล้วโพสต์ไปแค่วันเดียวแล้วจะขายของได้ไม่มีทาง คนที่เขาขายของได้เนี่ยนะครับเขามีวินัยมากเลย ลงคลิปวันละ สามถึงห้า คลิป บางช่องเนี่ยวันหนึ่งเป็นสิบ สิบกว่าคลิป เห็นไหมครับทำคลิปทุกวันเห็นไหมเขามีวินัยครับ มีวินัยเขาต่อเนื่องครับทำต่อเนื่องนะครับ ยาวนาน บางคนเนี่ยทำมาเป็นอาทิตย์ เป็นเดือน เป็นปี บางคนเนี่ยทำแค่อาทิตย์เดียวก็เห็นผลแล้ว เพราะอะไรครับ เขามีวินัยในการลงมือทำไง เขาลงมือทำเขาลงคลิปเยอะ วันหนึ่งสิบคลิป วันหนึ่งห้าคลิป เห็นไหมครับ เขามีวินัยในการลงมือทำ แล้วเขาทำแบบนี้ทุกวัน เกิดวินัยจากการจากความต่อเนื่อง แต่วินัยจากการลงมือทำและความต่อเนื่องเกิดมาจากอะไรครับ เกิดมาจากวินัยของการเรียนรู้ เพราะหลายๆคนเขาเรียนรู้เขาสั่งสมประสบการณ์เขาจึงมีทักษะ วันนี้ต้องถามพวกเราก่อนครับ เราเป็นนักขายที่ดีแล้วหรือยัง เรามีวินัยในการเรียนรู้หรือยัง เรามีวินัยในการลงมือทำหรือยัง เรามีวินัยในการที่จะต่อเนื่องกับมันหรือยัง ยังไม่ต้องพูดถึงเรื่องวินัยในเรื่องอื่นๆนะครับ เอาแค่สามหัวข้อนี้ เอาแค่สามวินัยนี้เพื่อนๆมีแล้วหรือยัง ถ้ายังไม่มีต้องเริ่มแล้วนะครับ ต้องเริ่มแล้วนะครับ ครึ่งปีหลังของปีหกหกเนี่ยของของเอ่อของของปีนี้เนี่ยนะครับ มันคือปีของการแข่งขันการตัดต่อคลิป การทำคลิปด้วยตนเอง การรีวิวสินค้าด้วยตนเอง การเอาตัวเองออกมา movement มาเคลื่อนไหวมามีปฏิสัมพันธ์หน้ากล้องมาออกหน้ากล้อง ถ้าวันนี้ใครนะครับไม่ออกมาหน้ากล้อง คุณอาจจะไม่ใช่คนที่ประสบความสำเร็จก็ได้ หลายๆคนบอกใช้คลิปของคนอื่นก็ได้ เมื่อถึงวันหนึ่งนะครับ คลิปเหล่านี้มันจะตันเพราะโดนกฎชุมชนควบคุม แต่คลิปที่มันไม่ตันคืออะไรครับ คลิปที่พวกเราทำกันเอง ออกหน้ากล้องลงมือทำ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ อยากเป็นนักขายที่มี คุณมีวินัยแล้วหรือยัง ถ้ายังไม่มี เริ่มต้นที่ตัวคุณก่อนครับ ไม่ต้องไปโทษใครนะครับ เริ่มต้นที่ตัวคุณเองก่อน เริ่มต้นเรียนรู้ ลงมือทำนะครับ แล้วก็ต่อเนื่อง แล้วผลลัพธ์มันจะเกิด แล้วมันจะเกิด อ่ะ ใครอยากเรียนรู้นะครับ เทคนิคต่างๆนะครับ วิชาการต่างๆ การทำงานบนโลกออนไลน์ การสร้างรายได้บนโลกออนไลน์เนี่ย แบบมืออาชีพ เครื่องมือในการทำเงินออนไลน์ต่างๆ ผมมีคลาสเรียนอยู่ตรงนี้ครับ คลิกเข้าไปดูสักนิด ถ้าอยากประสบความสำเร็จ คลิกเข้าไปดูสักนิด แล้วคุณจะเข้าใจว่ามันเป็นยังไง อยู่ใต้ อยู่ในคอมเมนต์ อยู่ที่โพสต์นะครับ อยู่ที่รายละเอียดของข้อความนะครับ ของวิดีโอนี้ อยู่ตรงรายละเอียดของวิดีโอนี้ เพื่อนๆคลิกเข้าไปดูนิดนึง เปิดโอกาสให้กับตัวเองครับ อย่าเอาเงินของเราไปละลายทิ้งในห้องไลฟ์สดครับ เอาเงินของเราเนี่ยที่เรามีเนี่ยมาสมัครเรียน ชื่นชอบโค้ชครูคนไหนครับ ไปเรียนแล้วลงมือทำต่อเนื่อง วัดระยะยืนยาวครับ สาม เดือน จำไว้เลยครับ นักขายออนไลน์นะครับ ยืนระยะเวลาเลยครับ สาม เดือน ถ้าคุณทำได้ สาม เดือนประสบความสำเร็จแน่นอนนะครับ ก็ฝากแชร์คลิปนี้นะครับ สาระดีมีที่นี่ นายตุ๊ก Infinity แปดแปด นะครับ ตรงไปตรงมานะครับเพื่อนๆ